I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves.
เคมา มีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเพื่อน สี่ free spin สุดท้าย โอ้โห ตัวคูณมาเรียงแถวกันเลยนะมึง ซูชิมาดอกนี้สามร้อยสิบสองยังไงเพื่อน ดอกนี้ โอ้โห ล่อไปเก้าพันสามร้อยไอ้เหี้ย โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคนเอาวันนี้ก็มาอยู่ที่ตัวเกมแมวนรกของค่าย พี จี นั่นเองนะฮะวันนี้ทุนมาแค่ สามพันหกสิบแปด บาทนะครับมาดูกันว่าแมวนรกนี้วันนี้จะแจกให้ผมหรือเปล่านะท่านผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยละกันนะท่านผู้ชมเออมา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะซื้อ free spin ไปเลยละกันนะครับ ซื้อดีไหมวะ ทำไมทุนกูมันน้อยจัง เย้โห มาซื้อในราคาเอ้ยซื้อในเบ็ดสามสิบละกัน ไม่รู้ราคาดิมันเท่าไหร่วะลืมดู แต่ซื้อไปอย่างรวดเร็วนะฮะ <laughs> เย็ดเคมาดิเจมาเปิดหัวถือว่าสวยท่านผู้ชม มามันก็ได้อยู่แหละ แต่ก็ต้องเรื่อยๆนะครับอย่าใจร้อนครับผม โอเค สวย ไหลหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่ไหลนะฮะได้แค่ตัวคูณว่ะ มาพัดมาดอกนี้ยังไงยี่สิบสี่คูณสิบสี่ไปไหลอีกครับท่านผู้ชม มายาวๆอือหือแปดร้อยสี่สิบครับผมยังไม่หยุดอีกเพื่อน มาดิ เงินรางวัลก้อนโตไปได้มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะฮะ ยาวๆครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับจังหวะนี้ไม่สามร้อยแปดสิบสี่บาทครับผมโอ้โหไม่ต่อนะฮะไม่เป็นไรเพื่อนตอนนี้บวกมาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทนะฮะตามทุนอยู่ตอนนี้นะครับผม ไม่ต้องรีบทุกคนเหลืออีกสาม free spin นะครับมีโอกาสอยู่ที่จะได้ทุนคืนนะฮะ มา คูณยี่สิบสองไปแล้วเอาหน่อยเพื่อน รอบนี้ขาดทุนนะครับ ไม่เป็นไรยังเหลืออีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะได้ทุนคืนแล้วก็กำไรมาด้วยนะ อืม โอเคปั่นไปก่อนแล้วกัน ลบอันเก่าออกทุนมาคูณสองไปหกบาทนะครับผมโอ้โหเหลือเชื่อ ซื้อไปเลย สองพันสองร้อยห้าสิบ เปิดหัวเพื่อนยังไง เงียบกริบ เปิดที่สองมาโอ้โห ฟรีไปดิ พัดมารอบนี้ยังไงคูณสิบไปโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบจังหวะนี้ จบไปที่เรียบร้อย <laughs> จบไปที่สี่ร้อยห้าสิบนะทุกคน เออ ยังไงเพื่อน เบิ้มไปอีกสี่สิบแปดบาทครับท่านผู้ชม เอาหน่อยดิวะเหลือแค่สาม free spin เองว่ะ จะจบแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ก็เคแถวสองไม่มา หนึ่งรอบสุดท้ายยังไง ขออะไรยาวๆเพื่อนเจ็ดร้อยสองบาทครับท่านผู้ชมโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมาดิ เจ็ดร้อยสองบาทครับผม แม่น่าจะได้ซื้ออีกรอบแน่นอนผมว่าเนี่ย เรียบร้อย ขาดทุนอีกเหมือนเคย เย็ดเค มา เหลือพันสี่สุดท้ายแล้วครับผมซื้อไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาททุกคน เปิดหัวก็เงียบเลย อ่ะเงียบไปอีกครับผม เคมารอบนี้สี่สิบครับผมเจมาอีก ยี่สิบเองเหรอเพื่อน ยังไงครับทุกคนเคมาสวยสี่สิบแปดบาทครับท่านผู้ชมเจอีกสิบสองบาท โอ้โห ตอนนี้ก็บวกไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกคนโอ้โหเฮียอย่างเกลือเลยวันนี้ ไม่น่าจะรอดซะละ มายังไงเพื่อน คอนโหนหน่อยดี โอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทนะครับผม โอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสองบาทนะท่านผู้ชม อ่ะก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคซื้อรอบสุดท้ายแล้วกัน หมดเรียบร้อยนะฮะทุน สามพัน เหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want,
เคมามีปาฏิหาริย์หรือเปล่าเพื่อน
Made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.
สี่ free spin สุดท้ายโอ้โห ตัวคูณมาเรียงแถวกันเลยนะมึง ซูชิมาดอกนี้สามร้อยสิบสองยังไงเพื่อนดอกนี้โอ้โห รอไปเก้าพันสามร้อยไอ้เหี้ย มาดิ บอกแล้วต้องมีปาฏิหาริย์นะฮะ เป็นไง รอบเดียวคุ้ม อือหือ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาททุกคน โคตรเอา มาขออีกยังไงถึงหมื่นหรือเปล่า ลีกไม่กี่บาทเพื่อนยังไง วันนี้น่าจะได้กำไร เจ็ดพัน กว่าบาทนะฮะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะวันนี้ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่รอบสุดท้ายเนี่ย เก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ